โหยแกความรักมันเป็นสีชมพูมันดีมากอยากมีจังทุกคนอยากมีความรักคิดทุกอย่างเป็นแบบมิติใหม่ๆแต่ลืมไปว่าในวันที่อกหักอะทำยังไงดีวะลองฟังเรื่องวันนี้ดูครับเผื่อคุณจะมีแรงบันดาลใจเหมือนกับผู้หญิงคนนี้นะฮะย้ำนะครับว่าผมจะยังไม่พูดอะไรมากจะค่อยๆเล่าไปก่อนนะครับให้คุณค่อยๆคิดเองนะว่าตัวเองเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขปัญหาเบื้องต้นยังไงได้บ้างนะฮะเรื่องราวนะครับเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งครับเราให้เขาชื่อว่า A ก็แล้วกันนะ A นะครับเริ่มเกิดเมื่อช่วงปี 2539 ช่วงกลางปีเลยแหละเธอก็เติบโตในสังคมที่ชาวบ้านฮะว่ากันง่ายๆซึ่งบ้านเธอก็ฐานะไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากมายนะครับก็ทำไร่ทำนาเลี้ยงปลาแบบพอมีพอกินอะไรอย่างนี้แต่ก็ไม่ถึงขั้นลำบากนะฮะถึงแม้ว่าฐานะทางการเงินเนี่ยจะไม่ลำบากเท่าไหร่แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยชีวิตของเธอนั้นก็ไม่ได้มีความสุขอะไรมากมายครับเนื่องจากว่าเธอเนี่ยเป็นลูกสาวคนเดียวของบ้านฉะนั้นครับคุณพ่อคุณแม่จึงหวงเธอเป็นพิเศษเลยการที่จะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาจีบเธอเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยหรือการที่เธอจะไปจีบใครก็เป็นไปไม่ได้เช่นเดียวกันเพราะหากว่าที่บ้านรู้เมื่อไหร่นะครับบอกเลยว่าบ้านแตกสลายขาดอย่างแน่นอนทีนี้ครับในช่วงเวลาของวัยรุ่นเนี่ยนะครับตอนเธออายุประมาณ13ปี14ปีก็ประมาณสักม.1 ม.2 เธอเองก็เริ่มมีความรักกับชีวิตวัยรุ่นซึ่งเธอเองก็พยายามตัดสินใจครับแอบคุยกับผู้ชายสักคนนึงอะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆโดยที่ทางบ้านไม่รู้เลยก็ว่าได้ฮะสุดท้ายแล้วเนี่ยผู้ชายเหล่านั้นครับด้วยความเป็นวัยรุ่นก็อยากรู้อยากลองพยายามที่จะชวนเธอครับไปทำบางสิ่งบางอย่างร่วมกันสุดท้ายแล้วเนี่ยเธอก็ปฏิเสธแล้วก็เลือกที่จะไม่ทำสิ่งเหล่านั้นเพราะเธอคิดว่าถ้าหากวันหนึ่งคุณพ่อคุณแม่จับได้เนี่ยเป็นงานให้กับเธออย่างแน่นอนสุดท้ายแล้วครับพอเธอเนี่ยไม่ยอมไปกับเขาปรากฏว่าผู้ชายครับก็โกรธก็เคืองสุดท้ายก็คือโดนเทโดนทิ้งทำให้เธอรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวเป็นอย่างมากทำให้เธอครับยุติการคุยในช่วงชีวิตม.ต้นไปเลยและเมื่อเวลาผ่านไป 3-4 ปีนะครับตอนเธออายุ 18 ปีนะครับหรือว่าประมาณม.6 เธอได้พบรักอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรุ่นน้องที่ห่างกันถึง4 ปีนั่นหมายความว่าน้องเนี่ยประมาณม.2 ส่วนเธอประมาณม.6 นะครับสองคนได้มาคุยกันได้ไปตลาดไปจูจีด้วยกันแต่ว่าทุกครั้งที่มีการจูจีนั้นจะไม่มีการจับเนื้อต้องตัวและจะไม่มีการแตะอ่างใดๆจากฝ่ายชายเพราะว่าผู้หญิงจะเป็นคนที่ค่อนข้างถือตัวมากๆรวมทั้งทุกครั้งที่ไปไหนก็แล้วแต่ครับผู้หญิงคนนี้เนี่ยหรือว่า A นะครับก็มักจะเอาเพื่อนไปด้วยเพราะป้องกันในเรื่องของความปลอดภัยสุดท้ายครับผู้ชายคนนี้ก็พยายามที่จะพูดถึงเรื่อง18บวกอีกครั้งหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วเธอก็ปฏิเสธหลายครั้งเข้าผู้ชายคนนี้ก็ทิ้งและเทเธอเหมือนเดิมไม่พอครับผู้ชายคนนี้หลังจากที่ทิ้งเธอไปแล้วเนี่ยเขาก็ไปคบกับผู้หญิงคนใหม่แล้วก็เอามาอวดแล้วก็แบบมาขิงว่าเดี๋ยวฉันมีแฟนใหม่แล้วดีกว่าเธอตั้งหลายเท่าและเขาก็ไม่ได้เรื่องมากเหมือนเธอซะด้วยสุดท้ายครับ A คนนี้เนี่ยเขาเองก็ตัดสินใจครับเลือกคบผู้ชายคนใหม่เพื่อเป็นการตอบโต้ฝ่ายชายคนนั้นบ้างหรือว่าแฟนเก่านั่นแหละซึ่งตอนแรกเธอก็หวังว่าการคบแฟนใหม่เพื่อประชดแฟนเก่าเป็นสิ่งที่น่าจะดีที่สุดไปไปมามาครับเธอนั้น รักแฟนใหม่แบบไม่สามารถที่จะแยกออกจากกันได้เลยแล้วข้อดีก็คือแฟนใหม่คนนี้นะครับก็เป็นคนที่ดีมากเพราะไม่เคยพูดถึงเรื่องของทางเพศและเรื่องราว18บวกเลยด้วยซ้ำสรุปแล้วตอนแรกกะว่าจะคบประชดแฟนเก่าไปไปมาๆครับคบกันได้เกือบ3 ปีระหว่าง3 ปีนี้นะครับไม่มีการพูดถึงเรื่องราวของเชิงชู้สาวหรือว่าลึกซึ้งใดๆเลยทำให้เธอครับก็รู้สึกว่าประทับใจกับแฟนคนนี้มากและอย่างที่ว่าครับคบกันมา 3-4 ปีเนี่ยนะครับระยะเวลามันก็นานโขมากๆทำให้เธอรู้สึกรักผู้ชายคนนี้เข้าไปอีกเธอก็ค่อยๆเริ่มมีความคิดครับที่จะวางแผนครอบครัวในอนาคตว่าเนี่ยเรียนจบแล้วจะเป็นยังไงจะทำอะไรต่อแล้วก็วางแผนกับแฟนตัวเองให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้สุดท้ายเนี่ยปรากฏว่าแผนที่วางเอาไว้บางสิ่งบางอย่างมันไม่ตรงและเมื่อมันไม่ตรงหลายๆรอบเนี่ยนะครับก็มีการนำมาคิดแล้วก็รู้สึกผิดหวังกับเรื่องราวเหล่านั้นเป็นอย่างมากว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ตรงกับสิ่งที่เราวางเอาไว้เช่นแบบว่าผู้หญิงคนนี้นะครับอาจจะวางแผนเอาไว้ว่าแฟนของเธอนั้นตอนเรียนที่มหาลัยเนี่ยควรจะได้เกรดสักประมาณ3แต่ว่าพอจริงๆเนี่ยมันไม่ถึง3ทำให้เธอรู้สึกผิดหวังแล้วก็มีการไปต่อว่าแฟนของเธอนั้นค่อนข้างจะดุเดือดเลยว่าทำไมไม่ตั้งใจเรียนอะไรอย่างนี้ซึ่งจากข้อมูลบอกนะครับว่าแฟนของเธอเนี่ยหรือว่าแฟนของ A นะครับเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างจะคิดเชิงบวกอย่างมากทุกครั้งที่ A เนี่ยพยายามต่อว่าแฟนว่าทำไมเธอเรียนไม่ดีอย่างนั้นอย่างเงี้ยสุดท้ายนะครับแฟนของเธอก็มักจะให้เหตุผลเชิงบวกซึ่งเธอเนี่ยก็ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างมองโลกในแง่ลบเป็นอย่างมากทำให้บางครั้งเนี่ยรู้สึกว่าแฟนของเธอเนี่ยไม่จริงใจเอาซะเลยสุดท้ายยิ่งปลอบใจเธอเท่าไหร่เธอก็ยิ่งโมโหมากเท่านั้นทำให้เธอครับวีนใส่บ้างด่าใส่บ้างหรือว่าต่อว่าจี้ใจดำบ้างอะไรอย่างนี้แม้กระนั้นนะครับแม้ว่าจะด่ากันดุเดือดแต่อย่างใดก็แล้วแต่ผู้ชายคนนี้ก็ยังอยู่กับเธอครับไม่ทิ้งเธอและปล่อยให้เธอวางแผนต่อไปและพยายามเข้าใจเธอฮะหรือว่าพยายามเข้าใจเอนั่นแหละที่สำคัญต้องบอกก่อนนะครับว่าแม้ว่าสองคนนี้ยังคุยกันอยู่เนี่ยแต่เชื่อหรือไม่ครับว่า A เนี่ยอยู่อีกที่หนึ่งส่วนแฟนของเธอก็อยู่อีกที่หนึ่งและเรียนมหาวิทยาลัยคนละที่กันเลยแหละสุดท้ายครับด้วยความที่ว่าอยู่ไกลๆกันจนกระทั่งวันดีคืนดีครับเธอเริ่มรู้สึกแปลกๆกับตัวเองและเริ่มมานั่งถามตัวเองนะครับว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองจนเธอรู้คำตอบว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยเธอฮะไม่ได้รักผู้ชายคนนั้นเลยถ้าจะรักเนี่ยก็อารมณ์แบบพี่น้องเท่านั้นซึ่งเอาละฮะเธอก็ไปสารภาพกับผู้ชายคนนั้นตรงๆว่าเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเรารู้สึกเหมือนเป็นพี่สาวที่แสนดีที่จะช่วยเธอวางแผนชีวิตแต่ว่าเราไม่ได้ที่จะแบบคิดถึงขั้นจะเป็นแฟนกันเลยด้วยซ้ำเพราะว่าที่ผ่านมาไม่ได้มีโมเมนต์หวานๆแม้ว่าเราจะเคยเจอกันมาบ้างแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบมีความรู้สึกพิเศษอะไรเลยทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยความรู้สึกที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยมันก็คือพี่น้องสุดท้ายเธอก็ยอมรับว่าพี่น้องเท่านั้นแหละเธอนั่งคิดทบทวนชีวิตของเธออยู่สักระยะหนึ่งครับสุดท้ายแล้วเธอตัดสินใจครับไปเล่าเรื่องนี้ให้กับแฟนของเธอฟังว่าเนี่ยเธอรู้สึกแบบนี้แบบนี้และแบบนี้แน่นอนแหละครับว่าคบกันมาเกือบ 3-4 ปีสุดท้ายแล้วเนี่ยแฟนเธอก็ร้องไห้แบบ ฟูมฟายเลยแหละเพราะว่ารักจริงๆอะเนาะแต่จู่ๆเนี่ยแฟนก็บอกว่าสุดท้ายเนี่ยเราเป็นได้แค่พี่น้องเพราะว่าที่ผ่านมาไม่ได้รู้สึกรักอะไรขนาดนั้น อาจจะรักมากนั่นแหละแต่ว่ามันไม่ได้รักถึงขั้นแบบเป็นคู่ชีวิตอะแต่เป็นพี่สาวที่แสนดีว่าอย่างนั้นดีกว่านะฮะเอาล่ะสุดท้าย2คนก็ตกลงร่วมกันนะครับว่าต้องเลิกกันสุดท้ายครับเมื่อเวลาผ่านไปปีถึง2ปีผู้หญิงคนนี้หรือว่าเอฮะเธอฮะได้พบกับความรักครั้งใหม่เป็นครั้งที่4ผู้ชายคนนี้ก็คือดีมากทั้งหล่อทั้งน่ารักแล้วก็เป็นคนไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจะอะไรเป็นคนสุภาพเรียบร้อยมากซึ่งเอาล่ะเธอก็สารภาพตรงๆว่าเธอเนี่ยก็มีความรู้สึกดีกับผู้ชายคนนี้แต่ว่าไปมาๆครับเหมือนโชคเข้าข้างเพราะผู้ชายคนนี้ก็เริ่มเป็นฝ่ายจีบเธอก่อนโดยที่เธอนั้นก็แบบไม่ได้ทำอะไรก่อนเลยสุดท้ายครับจีบไปจีบมาจีบติดทางคู่ฮะตัดสินใจคบกันวงเล็บครับการคบกันแต่ละครั้งนั้นเธอจะบอกเสมอว่าเธอจะไม่ยอมพูดถึงเรื่องราวของ18บวกรวมทั้งไม่มีการแตะเนื้อต้องตัวใดๆเหมือนตอนต้นเลยสุดท้ายนะผู้ชายคนนี้ก็ยอมครับที่จะไปพูดถึงเรื่องราวของ18บวกเลยแตะเนื้อต้องตัวใดๆคือไม่มีเนี่ยครับความรักมันผ่านไปไวเธอก็มีการคาสายมีการโทรเช็คส่งข้อความสารพัดมีการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันตลอดเวลาและเวลาก็ผ่านไปเกือบๆ2ปีได้ฮะจนกระทั่งวันดีคืนดีเนี่ยระหว่างที่พวกเขาสองคนนัดออกไปทานข้าวกลางวันแล้วแฟนของเธอนั้นลุกไปเข้าห้องน้ำจังหวะนั้นเองเนี่ยแฟนของเธอก็วางโทรศัพท์เอาไว้และก็มีข้อความเข้าซึ่งเป็นข้อความจากผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเอาล่ะเอก็พยายามสืบเสาะเลยครับว่าอะไรยังไงทำให้เธอรู้ว่าที่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยผู้ชายคนนี้หรือว่าแฟนใหม่ของเธอเนี่ยก็คุยซ้อนอยู่ซึ่งเธอก็งงว่านะครับว่าเอ๊ะตลอดระยะเวลาก็คาสายกันคอกันนานโถทำไมเราไม่รู้เรื่องสุดท้ายเธอก็ทราบความจริงว่าไอ้ที่คาสายน่ะคือเขาไม่ได้พูดคุยกับผู้หญิงคนนั้นแต่เขาเอาเวลาช่วงกลางวันในขณะที่เธอไปเรียนหนังสือนี่แหละแอบคุยกันซึ่งเอาล่ะพอแฟนกลับมาก็บ้านแตกสลายขาดนะฮะเพราะว่ามีคนอื่นสุดท้ายเนี่ยเธอก็เลือกที่จะให้อภัยนะครับแล้วก็ปล่อยให้ทุกอย่างผ่านไปกระทั่งถึงวันเกิดแฟนนะครับเธอก็อยากจะไปเซอร์ไพรส์แฟนที่ห้องด้วยการเอาเค้กนี่แหละไป happy birthday ปรากฏว่าเธอฮะก็นัดแนะกับเพื่อนของเธอเอาไว้ว่าวันนี้วันเกิดของเขาฉันจะเอาเค้กไปเซอร์ไพรส์อะไรอย่างนี้และเมื่อเอฮะถือเค้กไปที่ห้องของแฟนของเขาเอต้องทรุดลงกับพื้นเลยครับเมื่อเปิดประตูเข้าไปพบว่าแฟนของเขากำลังนอนกับผู้หญิงคนอื่นอยู่ซึ่งเอาล่ะเป็นอะไรที่นรกแตกมากจริงไหมฮะเพราะว่าวันนี้วันเกิดเขาเราอุตส่าห์ถือเค้กมา happy birthday เขามาเซอร์ไพรส์เขาแต่ว่าเรากลับเจอเซอร์ไพรส์กลับและแน่นอนครับว่าการที่ผู้ชายกับผู้หญิงมานอนด้วยกันเนี่ยมันคิดอื่นคิดไกลไม่ได้เลยทำให้สุดท้ายเนี่ยเอโอ้โหเหมือนกระอักเลือดทั้งเป็นน่ะสุดท้ายครับเคลียร์ไปเคลียร์มาเอาเป็นว่าเอเนี่ยยอมที่จะให้อภัยเป็นครั้งที่2นะครับหลังจากที่จับครั้งแรกที่บนมือถือได้ต้องบอกก่อนนะครับว่าผู้หญิงคนแรกกับผู้หญิงคนที่2เนี่ยคนละคนกันอีกนะฮะจนกระทั่งครั้งที่3ครับผ่านไปอีกประมาณ 3-4 เดือนให้หลังอีกปรากฏว่าผู้ชายคนนี้หรือว่าแฟนของเธอนะครับก็ไปหาเธอที่ห้องตามปกติก็คือไปหาที่ห้องแต่ว่าไม่ได้มีอะไรลึกซึ้งนะครับก็ไปนั่งทำการบ้านอะไรประมาณนั้นซึ่งกันไปครั้งนั้นเองเนี่ยเธอก็ทราบอีกแหละว่าผู้ชายคนนี้ยังไม่เลิกเจ้าชู้ก็เกิดการทะเลาะกันนะครับระหว่าง A กับผู้ชายคนนี้หรือว่าแฟนของเธอนั่นแหละทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาผู้ชายคนนี้ครับที่ตอนแรกดูเหมือนจะเรียบร้อยเป็นคนไม่ค่อยพูดจะลุกไปทำร้ายเธอสุดท้ายครับเธอก็พยายามหนีและดิ้นรนออกมาได้ทำให้เธอครับตัดสินใจ เลิกคบกับผู้ชายคนนี้และวันที่เลิกคบเองเนี่ยเธอเองก็รู้สึกแย่มากจนเธอครับเลือกที่จะเข้าร้านเหล้าเลยแหละเธอก็ไป drink จนตัวเองเมาแอเลยแล้วเธอบอกว่าเธอรู้สึก feel แย่มากรู้สึก down รู้สึกดิ่งรู้สึกแบบชีวิตมันไม่เหลืออะไรแล้วมันแย่มากเธอไปนั่งร้องไห้ในห้องน้ำนะครับนอนกอดชักโครกเลยเศร้ามากถึงขั้นแบบคิดไม่ดีอ่ะโทรไปล่ำลาพ่อแม่แต่สุดท้ายแล้วเธอก็ไม่ทำนะครับเพราะว่าสุดท้ายเธอก็คิดได้ว่าเอาล่ะใครไม่รักเราแต่ว่าเราต้องรักตัวเองก่อนแล้ววันนั้นเองครับเธอจึงตัดสินใจฮะเลิกคบกับผู้ชายคนที่4ทันทีเพราะเธอมองว่ามันไม่ไหวแล้วเพราะให้โอกาสมาหลายครั้งเหลือเกินมันเหนื่อยมากและเธอครับก็เริ่มที่จะหันเข้าหาเรื่องราวความเชื่ออะไรประมาณนั้นสุดท้ายเธอก็เริ่มเปลี่ยนตัวเองฮะจากตอนแรกที่หุ่นค่อนข้างที่จะอ้วนตุ๊บตับเลยเธอก็เริ่มที่จะเปลี่ยนตัวเองให้มันดีขึ้นในการลดหุ่นเริ่มดูแลตัวเอง take care ตัวเองเปลี่ยนเป็นตัวเองใหม่ทั้งหมดจนล่าสุดครับเธอนั้นได้มีโอกาสเข้าไปทำการที่บริษัทยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครและเธอก็มีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเริ่มมีฐานะเริ่มมีเงินเริ่มมีการวางแผนชีวิตใหม่ทั้งหมดเธอเอาความเจ็บปวดทั้งหมดที่เธอได้รับมาจากผู้ชายทั้งหมด 4-5 คนก่อนหน้านะครับที่แต่ละคนสร้างความเจ็บแสบให้กับเธอทั้งหมดเนี่ยสุดท้ายนะฮะเธอเนี่ยก็เริ่มที่จะวางแผนชีวิตและล่าสุดครับก็มีโอกาสที่จะได้ทุนฮะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศซึ่งเอาล่ะเธอก็บอกนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับความเจ็บปวดเชื่อไหมครับในระหว่างที่หมอกเล่าในระยะเวลาเกือบ10 นาทีนี้เนี่ยนะครับอาจจะดูเหมือนสั้นนะครับแต่เชื่อหรือไม่ว่าไอ้4คนที่หมอกเล่าไปที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนี้เนี่ยมันเกิดค่อนข้างที่จะนานพอสมควรเลยแหละแล้วหมอกก็เชื่อว่ามีหลายคนที่อกหักมาหมัดมารู้สึกแย่รู้สึกเป็นแผลใจรู้สึกไม่เหลือใครแล้วรู้สึกชีวิตมันดิ่งไปหมดเลยมันแย่โอ้โหแบบเอาให้ตายก็ระบายออกมาไม่หมดเราคิดแต่เรื่องแย่ๆเก็บตัวเองในห้องมืดๆชีวิตคือไม่มีทางออกและถึงจุดที่มันเรียกว่าตันนะฮะแล้วก็เครียดปวดหัวกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายทรมานพอสมควรเหมือนกันนะฮะอย่างไรก็ตามเนี่ยเวลาอกหักมันต้องทำยังไงดีมันก็จะไม่มีอะไรมากอย่างแรกอ่ะเราต้องไม่ทำให้ตัวเองอยู่ที่จุดเดิมเราต้องไม่เอาตัวเองเป็นคนไร้ค่าเราต้องไม่มองว่าเราเป็นคนที่ไร้ประสิทธิภาพหรือว่าด้อยอะไรก็แล้วแต่เราไม่ควรที่จะด่าตัวเองด้วยซ้ำเราควรจะต้องพูดกับตัวเองว่าที่ผ่านมาเราแบบเก่งมากนะแล้วก็ควรจะบอกตัวเองว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ทนอยู่กับอะไรที่ไม่ควรทนมาตั้งนานแล้วแต่ว่าเรายังทนมาได้ไอ้การที่เราทนอะไรแบบนี้มาได้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องภูมิใจกับมันนะครับว่าฉันเก่งว่ะฉันแม่งโคตร fierce ทำไมฉันทนมันได้วะอะไรอย่างนี้สิจริงไหมล่ะและเมื่อเราครับใช้ความอดทนจนหมดเนี่ยเราก็ต้องถึงจุดหนึ่งที่เรียกว่ามันหมดพอหมดเราก็รู้สึกแย่รู้สึก down รู้สึกดิ่งมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรมากฉะนั้นเนี่ยเรารู้สึกแย่รู้สึกอกหักรู้สึกดิ่งเราไม่ควรเอาตัวเองไปอยู่ในจุดเดิมเราควรจะต้องหาอะไรมาเติมเต็มให้กับชีวิตของเราเช่นเปลี่ยนอะไรที่เคยอยู่เปลี่ยนอะไรที่เคยเห็นอะไรเปลี่ยนได้คือเปลี่ยนฮะอย่าไปนั่งจดจ่อกับมันมากรู้แหละว่าอยากเจ็บรู้แหละว่าอยากกระแทกหัวใจ แต่บางครั้งถามใจตัวเองด้วยนะครับว่าไหวหรือเปล่าที่จะโดนกระแทกอยู่แบบนี้ใจเราอ่ะเป็นของเราเมื่อเราเจ็บใจเราก็ต้องรักษามันฮะไม่ใช่ไปทำร้ายมันยิ่งทำร้ายเราสะใจแต่ว่าเราเจ็บต่อไปนะฮะมันไม่คุ้มหรอกเรียนรู้จากความเจ็บปวดคุณเจ็บปวดมากเท่ากับว่าคุณก็มีประสบการณ์ที่ผ่านมาค่อนข้างมากหยิบและคิดดีๆครับว่าเราได้อะไรจากมันบ้างอย่าเพิ่งแต่คิดเรื่องลบๆเรื่องแย่ๆเพราะที่แน่ๆครับมันมีทางออกให้คุณอย่างแน่นอนคุณเปิดตาเปิดใจและมองมันให้เห็นครับว่าเราจะเรียนรู้อะไรจากสิ่งเหล่านี้ได้บ้างนะฮะประสบการณ์วันนี้หวังว่าคุณจะได้รับพอสมควรจากเรื่องของนางสาวเอนะครับที่เกิดขึ้นจริงๆทุกอย่างไม่ได้ปรุงแต่งเป็นเรื่องจริงทั้งหมดหวังว่าคุณคงจะวิเคราะห์และคิดได้นะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยเราจะเรียนรู้จากความเจ็บปวดได้อย่างไรและเราจะก้าวข้ามปัญหาเหล่านี้ไปได้ยังไงถึงจะถึงในจุดที่เรากลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะฮะและจำให้ดีนะครับว่าคนอกหักไม่ได้มีแค่คนคนเดียวหลายคนเขาก็อกหักกันเป็นเหมือนกันนะครับอยู่ที่ว่าเขาจะจัดการกับปัญหาเหล่านั้นได้ยังไงบ้างฝากไว้ให้คิดแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย